สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินอาหารเช้ากันเนาะค่ะ อาหารเช้า เสียงยังแตกสาวอยู่เลยนะคะ เสียงยังแตกสาวอยู่เลย เพิ่งตื่นค่ะ แปดโมง แปดโมงครึ่ง ตื่นตอนแปดโมงเนาะค่ะ อันนี้ก็เตรียมอาหารเช้า กินคนเดียวค่ะ วันนี้ทุกคนยังไม่ตื่นนะคะ อาหารเช้าบ้านนี่กินหยังแน่ ก็ส่วนมากก็สิกินขนมปังแล้วก็ เอ่อ เป็น เขาเรียกว่า มูสลี เป็นข้าวสาลี แล้วก็ใส่นมใส่ช็อกโกแลต ใส่โกโก้อย่างประมาณนี้เนาะ แต่มื้อนี้เราจะมากินขนมปัง
กับแยมกับผลไม้เนาะ
นี่ค่ะผลไม้ของเฮาเนาะค่ะ มีเชอรี่ แชเรสเนีย แล้วก็ลูกพีชเนี่ยค่ะ ลูกพีชที่เก็บมาจากสวน แล้วก็ซิมีแอปเปิล แอปเปิลที่สวนก็มีนะคะ แต่ว่ายังไม่สุก อันนี้ซื้อมาค่ะ ชึบ เราก็กล้วยค่ะ กล้วย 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 กล้วยค่ะ ขลุ่นลุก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 แตงโม แต่มื้อนี้ซื้อมาหน่วยบ่ใหญ่ มันหนักตู้เย็น อ่า ขนมปังค่ะ อันนี้ บ้านเฮาเอิ้นหยังอะ บ้านนี้เอิ้นคิฟลี อันนี้แยมเลย แชมเลย มาทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแยม นี่ค่ะ แยมเห็ดเอง แยมลูกอันนี้แหละ แยมลูกพีช มาในเอิร์ธบอลอส ชากอบอลอส ลูกพีชสีเหลือง แล้วก็อันนี้ ช็อกโก้ โกโก้ โกโก้ใส่นม แล้วก็อุ่นหนึ่งนาทีค่ะ เลือกกินเอาเลย อยากกินอะไร เดี๋ยวเรามากินเลยเนาะค่ะ ชึบ โอ้โห นี่ อันดับแรกเลย เมื่อวานซื้อมาประมาณโลหนึ่งโลครึ่งนี่แหละ กินคนเดียวไปหมดครึ่งหนึ่ง แบบ เปรี้ยวหวานบ่หวานแห้งผสมแห้ง รสชาติกำลังดี สดๆ อืม เนื้อสวยอวบอัน ทั้งนี้เพิ่นบอกว่าให้กินผลไม้ก่อนอาหาร มันสิได้ย่อยก่อน เพิ่นว่า หน่วยอวบๆเหลื่อมๆดำๆ เก็บมา อืม ไม่ต้องไปสวนอีกแล้ว ไปบ้านสวนอีก บ้านอีกหลังนึง หาเลือกหน่วยที่บ่ซ้ำ บ่มักกินลูก อัน บ่มักกินลูกนวมๆมันนะ อืม อันนี้กำลังดี บ่มักหวานแห้ง มาทีแรกบ่ได้ว่าสิมักเลยเนี่ย ชิมไปชิมมา แซ่บ อัน หวานหวานคือบักม่วงเนาะ ลูกสาวกินบ่ทันได้เป็น คือแม่นี่แหละ แรกๆก็สิบ่กินหยัง ปอกง่าย <coughs> ยามเช้าก็สิบ่ได้กินข้าวหรอก โดนๆจั่งสิได้กินข้าว ก็จะกินอาหารเบาๆ ตื่นมายังไม่ทำงานเพิ่นว่า กล้วย ฤดูกาลผลไม้นะแต่ว่าก็มีสุนาแหละ ผลไม้นี่ต้องติดมือติดบ้านไว้ทุกมื้อ กล้วยสองหน่วยอีกอยู่ในตู้เย็น ไว้แต่เฮ็ดกล้วยหอม เค้กกล้วยหอม แตงโมบ้านนี่ก็หน่วยใหญ่ ใหญ่ ซื้อมาว่านโลละ สิบเก้าบาทวะ ขายเป็นโล อืมบ่ค่ะ ผลไม้ อิ่มก่อนกินขนมปังเนาะ โกโก้ ใส่นมอุ่น เอานี่ดีกว่า แช่มเลย เอ่อ บ้านเฮาเอิ้นอิหยังล่ะ จำบ่ได้ เพราะบ้านบ่ค่อยได้กินเนาะ <laughs> มันเกิดมาบ่ค่อยได้กินจักเทื่อละแม่งอันนี้ ชอบมีงานำ เติมความหวานซุมื้อ นั่นติล่ะ ยามเฮ็ดเองก็แซ่บแซ่บ กินไปน้ำนังแน่เหมือนดอกไม้ไปน้ำเนี่ย ดอกไม้ ข้างบ้าน <laughs> มีอยู่สามต้น สวยกล้วยไม้ โยแรแกต
ไม่แบกแล้ว
มิเซเรตแรแกริสนี่
ฮัลโหล ดูผม
คนสวยตื่นนอน
ดูผมดูสิอยากยุบยุบเลย ไปว่ะ
หยดสุดท้าย
มันไม่ให้เราไปตั้งแต่เมื่อวาน
เป็นไงคะอาหารเช้ามื้อนี้หลากหลายเลยเห็นบ่ เนี่ย ขนมปัง ผลไม้
แก้ม
แยม
นี่ก็คือน้ำที่แม่หมักนะ
อิ่มอ๋อฮะ <laughs> อิ่มอ๋อฮะ
อืม
แล้วก็กินอันนี้ต่อได้ แชร์เรสเนี่ยบ้านนี้เอิญแชร์เรสเนี่ยเชอรี่เหรอ
ก็ใหญ่ชอบเอาใส่หูตัวเนี้ย
ไม่ติดกัน ผู้ใดชอบคลิปกินข้าวชอบคลิปกินข้าวเช้าตอนมื้อนี้เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่กดติดตามให้แน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะที่ติดตามรับชม